ห่วยแต่พระพุทธเจ้านี่มีคนนินทาดอกเนาะ
ครับ
ผู้ข้าก็บ่พระพุทธเจ้าเด้แต่ว่าก็ตามเฮ็ดมานี่ก็ถือทุกงวดอยู่
เราจะรวยไปด้วยกัน
งวดนี้จะปล่อยเลข50กว่างวดแล้วล่ะบ่ผิด มักบ่
เจ้าบ่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยที่เอา
งวดนี้จะปล่อย50กว่างวดบ่ผิด
สูตร50กว่างวดบ่
บ่ผิด
โอ้
คือสิผิดอยู่บ่
ไว้ว่าผิดแล้วเนาะก็อย่าเอาผิดแม่เอามันถูกตัวมา
บัก72งวดบ่ปล่อย เอาบัก50กว่างวดปล่อยหมด
ว่างับบัก72งวดไว้ก่อน
บักอันนี้ว่าให้กูออกน้ำเสียแนว
ว่าบัก60กว่างวดนี่
เออ
คือทีมคือทุ่มกูแท้ติ
เอาออกอยู่เดี๋ยวแล้วแม่ล่ะว่าซั่นแต่ของกินจนท้องปุ้งแล้วเนาะ
เออ เออ
บักน้อยๆว่ะ
เออ
เอาละงวดนี้สิปล่อย50กว่างวดนี่
อืม เอา
ถูกบ่ล่าง
ถือบนล่างงวดสิมานี่
บ่ล่าง
งวดนี้มั่นใจสิงวดนี้สิจัดให้จักคู่พอสิจัดเน้นๆให้จักคู่
เอาหกคู่
เอา5 6คู่ บนล่าง น่ะ
บ่หลาย
อืม
แตกประหลาด
ครับ
มีคนเฮ็ดได้ในประเทศไทย
ครับ
บ่มี
อืม
เขาเฮ็ดได้ผู้เดียว
ครับ
บ่หลายคู่เด้
ครับโอ้ยเลขของกูมันบ่หลายดอกว่า
เรียกกันก็มี
เลขกันก็มี
ถ้ามันไปบักอันที่บ้าน
เออ อาเทีย
ก็บ่หลายกันกันบ่หลายตัว
ครับ อาเทียมันไป
หามันไปคันบ่ออกนี่ก็ไปออกเรียกกัน
เออ ครับ
มันสิหนีไปไสวะ
ครับ
บักใดบ่จุดบ่ต้องไปเอาหัวมันเหยียบมันไว้
ครับ
เห็นตัว มันจังสิแม่น
ครับ
ตัวใดบ่จุดก็บ่เอา
เออ
เลขตายก็มีเลขดับก็มีจังซี่นะ
ครับ
แปลกประหลาด มันสิว่าจังไดล่ะ ถามอีรถถามรถอีรถว่าไดปล่อยมื้อนี้มื้อใดถามมันปล่อยมื้อเดียวรวม
ครับ ครับผม
YouTube บ่
เพิ่นว่านั่นเด้เพิ่นว่าสิปล่อยวันที่14เด้ เพิ่นว่าสิปล่อยวันที่14ว่าซั่นบ่ รถสิปล่อยวันที่เท่าไหร่เลขนะรถปล่อย YouTube วันที่เท่าไหร่
YouTube ทุกช่องวันที่ 14
YouTube ทุกช่องวันที่14ว่าซั่นพอ
แล้วก็ไลน์กลุ่มปล่อยไปแล้วค่ะ
ไลน์กลุ่มปล่อยไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ขอเว้าจังหน่อยนะเด้อครับเด้อ เว้าเพื่อนเพจบุญพาโชคนี่หลายต้องยอมรับว่าหลายในจักหน่อยบัดนี้บางเพจก็ เอานา
ไปขายหน้ากันก็มี
เอานาผมไปขึ้นก็มีเอานาอีพ่อไปขึ้นก็มีจังซี่นะ
บอกเพิ่นแหน่
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องวิเคราะห์กันดีๆเด้อพ่อพี่น้องเด้อมันหลายอย่างหลายแนว สำหรับเพจใดที่เอานาผมไปขึ้นนี่ ผมเป็นเพจบุญพาโชคจังซี่นะครับ อันนี้ผมก็บ่อนุญาตให้เอาหน้าผมไปขึ้นเพจเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เพจ
บอกเขาเนี่ย
ไลน์ของพ่อตาทองสุขเขามาตรงนี้จะเขาไลน์พ่อตาทองสุขได้
ครับ
จ้ะ
มาเอาไล่เขาได้แล้วเนาะคือไล่พ่อตาทองสุขเขาได้แล้วเนาะ
เขาไล่ตัวนี้ค่ะตัวไล่เก่าเขามาได้เขาไล่นี้เลย
โอ้ โอ้แต่ว่าในส่วนของไล่เก่าก็ยังมีส่งตัวเลขให้อยู่
ไล่เก่าส่งตัวเลขคือเก่าจ้ะ
ส่งตัวเลขคือเก่าบ่ให้เสียน้ำใจ แต่ว่าไล่ใหม่เนี่ยผู้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยก็คือเข้ามา
ถ้าผู้ใดอยากเข้าใหม่
add ไลน์มาเดี๋ยวผมสิ ให้ QR code ไว้ผมสิให้ สแกน QR code เดี๋ยวผมสิจิ้มไว้ท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวผมสิตัดต่อเข้าไปท้ายคลิปไว้พี่น้องก็สแกนเขาเลย หลายท่านหลายคนก็ว่าอยู่ดอก เอาเฮ็ดบุญครับอันพ่อตาทองสุขไปแล้วเข้ากลุ่มเราบ่ได้แหมว่าซั่นอันนี้ก็เดี๋ยวผมแก้ไขซอยกันไป เนาะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้ถูกทุกงวด
ถูกทุกงวดทุกงวด
เออ
บ่ได้ยินบ่
เออ
ว่า ถึกไปเรื่อยๆหมดปี
ถูกไปเรื่อยๆครับ บัดนี้ที่ถามมีพ่อวางสิตั้งแต่ เฮ็ดเลขมาแล้วนี่หลายมื้อที่ผ่านมาฝันดีบ่งวดก่อนพ่อฝันดิ
ฝันอยู่
ครับ
มันขี่เครื่องบิน
ฝันว่าขี่เครื่องบิน
เขาเอาไป พุ่นขึ้นฟ้าหอลงมาลงคือเก่า
โอ้
งวดนี้
งวดนี้
ก็มารับ
ครับ
พาไปเที่ยวบ่นะ
ครับ
โอ้ยตกแก่
โอ้
ขึ้นฟ้าพุ่นไปที่นั้น
บ่
ไม่เป็นสวรรค์ โอ้ยแล้วก็พาลงมาคือเก่า
บ่เอาพาลงมา
เอาปล่อยลง ไปเฮียนคือเก่า
ครับ
บ่ตาย
โอ้ คันเป็น
งวดนี้ล่ะ
ครับ
งวดนี้ล่ะฝันเครื่องบินบ่เครื่องบินบ่มี
ห้วย
เฮลิคอปเตอร์
ครับ
หางก็บ่มีหางเอ้าเครื่องบินก็บ่มีหาง
ครับ
แต่ก็กูคือเคยนั่งอยู่เฮลิคอปเตอร์เป็นทหาร
ครับ ครับ
มันนี่ลงไปกลจุ้งปุงลง
โอ้
เครื่องบินกลจุ้งปุงเลย
อืม
ห้วย
เอาอีพ่อเคยเป็นทหารบ่ตะกี้
เป็นทหารอยู่เนาะ
บ่นั่งเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์หาน้ำมูนี่ขึ้นไปอยู่นั่น3 เดือน
ครับ
กินคือข้าวกับ อาหารพวกฝรั่งบ่มีคนเอาหุงข้าวให้กินบ่มีโรงครัวโรงครัว
ครับ
นะ
อืม
เขากินอาหารกระป๋อง3 เดือน เป็นอาหาร
กินอาหารกระป๋องอยู่3 เดือน
เขาไปแจก
โอ
หลวง้ไปแจก จึงกับปลากระป๋องทั้งนั้นทั้งนี้เขาก็กินเขานี่มันจะเป็นสำเร็จรูปเอาไปใช้น้ำกินก็ได้
ข้าวเนี่ย
เออเอาหุงมันจะใช้กับมือจำนี่
มันเป็นข้าวแห้งบ่พ่อ
ก็หุง
เป็นข้าวหุง
เอาน้ำแช่กินข้าวเดียว
โอ้เอาน้ำใส่น่ะมันสิคืนสภาพมันสิบ่
มันจะผุกิน
อืม
ปลากระป๋องไปอยู่3 เดือน เก็บไว้ในถุงทะเลหนึ่งเอามาแจกชาวบ้าน
โอ้ <laughs> เออ
พวกปลากระป๋องพวกปลากระป๋องแห้ง
เออ นั่นตัว
เอามาแจกชาวบ้านว่ายากจนตึงว่ะ
เออตัวคนใจดีจังซั่นตัวเฮ็ดหยังก็ยังคิดพ้อไทบ้านไทซองอยู่
เจ้าของบ่กินเนาะเอาใส่ถุงทะเล
ครับ
ได้ค่าพี่ละ
ครับ
กาเมียบ้านคือเล่นเจอแม่บ้านไม่รู้ไปแจกชาวบ้านแล้ว
ครับ
ยากจนตึง พวกบ่เคยกิน
บัดนี้แต่เก่าคันฝันเห็นเครื่องบินฝันได้ขี่เครื่องบินสิเป็นดีฝันดีบ่ว่าคือจั่งใดตีเป็นเลขบ่คือจั่งใดแบบใด
ไม่ บ่ได้เกี่ยวที่เรียกเด้
บ่
มัน ว่าฝันก็ฝันหรอกมันเคยขี่เฮลิคอปเตอร์
โอ้
ขี่ข้าเรือบูไปฝึกโคราช
ครับ
ที่เป็นลาวไปฝึกโคราชอยู่3 เดือน
ครับ
ฝึกทหารวิชานักรบ
อืม
ยิงเด็กยิงปืนแม่นได้หมดไอ้ปืนสีขาวเฮา
ครับ
เอ็มที่มองมันแม่นกับข้าบิน
อืม
ต่ำจำสิไปเขาขาด
ครับ
มานี่ผู้ยิงปืนเป็นนะจ้างเฮายิงปืนให้
ครับ
ซ้ำนี่ซ้ำปุ่นแล้ว500 เมตร500 เมตร300 เมตร
ครับ
ขาดเป็นปืนของยิง
โอ้
ในหมวกไอ้ปืนสีขาวใส่หมวกเพอเวอร์เพอเวอร์โคราช
ครับ
เขาเงินบ่จิยิงปืนแม่น
อืม
นะ การยิงปืนมันต้องเรียนแล้วก่อนเนี่ยบ่เรียนบ่ได้
ครับ ครับ
นั่งยิงนอนยิง
ครับ
ยืนยิง
ครับ
การยิงปืนทหารน่ะเฮาฝึก
ยิง ยิงทุกท่า
ยิงท่านั่งยิงก็ได้
นอนขดยิงมีบ่พ่อ
นอนยิงก็ได้นอนยิงก็ได้
บ่
นอนยิงนั่งยิงยืนยิงก็ได้
บ่ โอ้
ฟังจะบอกวิชายิงปืน
โอ้ย
หลับตาซ้ายเดินมาสายตาขวา นี่ เรื่องซ้ายตาขวา
บ่
ปืนมันจะมีกิบนี่
ครับ
ปืนอ่านมีกิบหลับตาซ้ายเดินมาสายตาขวา
ครับ
หายใจเขาเป็นปกติ ค่อยๆเร่งไกล
ครับ
มันจะปังไปเลย
อืม
ไปดูเป้าอยู่ของ
ครับ
มือเดียวลงมาปรับคลิปใส่ ปืนนี่ปรับคลิป
ครับ โอ้
ยิงไป
คันมีลมมาได้ปรับเอาบ่พ่อปรับให้เป็นหยังบัด
ปรับเอา ลูกปืนมันจะไปตามลม
โอ้
ลูกปืนไปลมลูกปืนเนี่ยปุ๊บ ไปมันจะเป็นที่เด้อ
ครับ
ไปที่เขาแนมมึง
อืม
เจ้าในยี่ห้อจียิงลูกปืนไฟไป
ครับ
ลูกปืนไฟยิงไปมันจะเป็นแสง ที่แบบโอ้ยคืองูในน้ำแต่ว่าหนีไก่
โอ้
เกิดลมปันมันแปลงที่แล้วบ่ก็ป้อง
ครับ
นะ ก็เรียกว่ายิงปืนนั่งแท่น
โอ
สม้มติว่าตัวที่ยิงตัวนี้นะที่ยิงใส่ท้องตัว
ครับ ครับ
นะเขาต้องปรับจิตใจ
ยิงใส่ขาซะพอมันค่อยบ่อันตราย
มัน ยิงบ่อยบ่ยิงใส่ยิงทหารก็ไม่ยิงขาดอก
บ่ บ่
เอาใส่ท้องกันนะหัวลูก
บ่
จะยิงหัวบ่ก็ได้
แฮ่งอันตรายหนักเอายิงต่ำๆกว่านั้นจักหน่อยซะ
ยิงท้องยิงหัวตายทีเดียวก็ได้ นะจะบอกให้นี่การยิงปืนทหาร
เออ
มันมีการ ก็เรียกว่ายิงแบบศูนย์จุดหมายนั่งแท่น
ครับ
นะมันจะมีขีดอยู่นี่มันจะมีขีด มีขีดเพราะแนวนึงสิหลับจะใส่
อืม ครับ
รับจะใส่รับจะหัวเพื่อกันนี่ปืนจะเป็นคนละข้างร่องมือนึงเนี่ย
ครับ
มันคือกัน นะ นี่ ปืนไปนิดนึง รับจากหัวไปนิดนึงเนี่ย
ครับ
บางทีร่องนึงออกมายิงมาลำกี่ มาลำเนี่ยปืนจะเป็นคนละข้าง
อืม
นะ
ครับ
การยิงปืนหลับจะใส่ยังไม่ใส่จะขวา หายใจเข้าออกโดยปกติ
ให้ว่าเป็นชาติชายทหารอีหลีตัวนี้
มือค่อยเล่งไก เล่งไกโดยไม่รู้ตัวว่าปืนจะไปเท่าไหร่ ค่อยๆปล่อยมือเล่งไกเขาหายใจเข้า ตั้มไปหลด ระวังปืนนะถ้ายิงปั้ง มันจะมือเขาจะตึกขึ้นหน่อย
โอ
มันดัน้มือ
บ่แม่น
บ่เกี่ยวมันไปแล้วลูกปืน
โอ้
ลูกปืนไปก่อนแต่มันความแรงของลูกปืนมันจะดันมือขึ้นช่างมัน
ครับอืม
บ่เกี่ยวลงคนก็ตกใจ
ครับผม
นะ
โอ้ละวิชาเรามีอีหลีเด้บ่แม่นเราว่าเราคุยเด้ต้อง
ผู้ขายเรื่องมาแล้ว
ฟังดีๆเด้แม่นอีหลีเด้
ทหารเนาะ
ตามศึกษาศาสตร์นี่มาเขาเจ้าวางซั่นอีหลีว่าคือพ่อว่านี่ล่ะ
ไปถามแม่ว่าบ่เสียตำรวจด้วยกันไปยิงปืนยิงปืนแม่นปืนสั่นยิงแม่น
ครับ ครับ ครับ
อยู่นิ่งเลยปืนสั่น
ครับ
เอาใช้ปืนสั่นนี่
ครับ
แล้วว่ามันกระดุกกระดิก
ครับ
นะระวังเป้านี่ ปืนนี่ห้ามกระดุกกระดิกที่กัด
ครับ
นะ ค่อยๆเล่นกันตับปั๊มไปแล้วบางทีเสียงทวนน้ำปืน
อืม เออ <laughs>
แม่นแล้วตัว ไปยิงปืนอยู่หนองซ้อเนี่ย
เออ
เอาปืนยิงปลสเปลี่ยนได้มา
ครับ